โยม ระหว่างฝึกจิตกับพัฒนาจิตเนี่ย โยมว่าอะไรเป็นเป้าหมายของการปฏิบัติธรรม เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมคือต้องการเห็นกระบวนการของจิตที่พัฒนาแต่จิตที่ถูกฝึกเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนบางคนฝึกนั่งฝึกเดินฝึกภาวนาแต่จิตมันไม่พัฒนาคนกลุ่มนี้ก็จะถูกคนข้างๆบอกว่าทำไมเข้าวัดแล้วยังโกรธอยู่เนี่ย ทำไมเข้าวัดแล้วทำไมจิตใจเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยก็คือเขาฝึกแต่จิตมันไม่พัฒนา แต่คนบางคนจิตมันพัฒนาโดยไม่ต้องฝึกเดินฝึกนั่งฝึกเดินมันพัฒนาจากการเข้าใจวิถีชีวิตของคนและคนที่จิตพัฒนาไวนะนอกเหนือจากปัญญาแล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้เขามีบุญเก่ามาด้วย โยมที่นั่งในนี้จะรู้หรือยังไงว่าโยมเป็นคนที่เห็นคุณค่าของการพัฒนาจิตรู้ไหม ใครก็ตามที่รู้สึกว่าการลางานมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเดือดร้อนอะไรเลย การที่โยมเอาตัวเองมาปฏิบัติธรรมและโยมสามารถจัดสรรปัญหาชีวิตของตัวเองได้โดยที่ไม่อิดออดไม่มีข้อแม้อะไรเลยอันนี้เรากำลังกลายเป็นบุคคลผู้ที่เห็นความสำคัญในการพัฒนาจิต แต่คนแบบเต็มร้อยเลยนะแต่คนบางคนเนี่ยยังกำลังอยู่แบบครึ่งครึ่งกลางกลางครึ่งครึ่งกลางกลางอาภาพจึงพูดย้ำว่าเนี่ย สามวันเนี่ยปฏิบัติธรรมสามวันเนี่ยหยุดงานสามวันเนี่ยไม่ทำให้เราจนลงนะ ทำงานสามวันก็ไม่ทำให้เรารวยขึ้นนะแต่ถ้าสามวันนี้โยมมาปฏิบัติธรรมแล้วจิตของโยมเข้าใจธรรมชีวิตที่เหลือของโยมนับจากนี้จนลมหายใจสุดท้ายของโยมเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเลยนะ คนในส่วนใหญ่ เวลามาวัดมาคุยอาตมาภาพ แล้วอาตมาภาพบอกว่าโยมโยมอยากเห็นจิตมาพัฒนาขึ้นไหม โยมมาปฏิบัติธรรมสิ คนโดยส่วนใหญ่เนี่ยตีความหมายของอาตมาภาพการปฏิบัติธรรมของอาตมาภาพคือการมาเดินมานั่งมาภาวนาอาภาพบอกว่าโยมโยมต้องเข้าใจความหมายคำว่าปฏิบัติธรรมของอาตมาภาพใหม่นะ คำว่าปฏิบัติธรรมของอาตมาภาพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเพียงแค่การเดินการนั่ง แต่การปฏิบัติธรรมของอาตมาภาพก็หมายความว่าบุญเนี่ยโยมมีอยู่แล้ว แต่นั่งในนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถที่จะฝึกเอาจิตไปแตะในบุญคือไปเชื่อมในบุญได้ และคนโดยส่วนน้อยเหลือเกินไม่สามารถที่จะยกผลบุญให้กรรมหลักของตัวเองเป็น และไม่สามารถมีกระแสจิตที่จะปรับภพให้กรรมหลักของตัวเองได้และคนบางคนยังตั้งจิตอธิษฐานอยู่ในบารมีธรรมยังไม่เป็นเลยกระบวนการตรงนี้มันคือการพัฒนาจิตที่เห็นเป็นขั้นเป็นตอน คนบางคนมาวัดแล้วเนี่ยอยากจะมาถึงปลายทางตรงนี้ แต่คนบางคนเนี่ย ไอ้แค่ตัวบุญเนี่ยยังยังพร่องเลย คนบางคนแค่เอาจิตไปเชื่อมในบุญยังไม่เป็นเลยคนบางคนในการยกบุญนี่ยังไม่เห็นกระแสจิตของตัวเองเลยคนบางคนยังไม่รู้กรรมหลักเลยคนบางคนจะไปอธิษฐานในธรรมก็เป็นเรื่องยากดังนั้นนั่งในนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งเอาจิตไปเชื่อมในบุญเอาไปแตะในบุญให้เป็นเอาไปเชื่อมบุญเอาจิตนี้ยกในบุญแล้วยกให้กรรมหลักตัวเองเป็นปรับภพให้กรรมหลักเป็นและในท้ายที่สุดโยมจะต้องเอาบุญที่ได้จากการหนุนนำจิตเนี่ยในการช่วยเหลือกรรมหลักกรรมรองของเราเข้าสู่การอธิษฐานในธรรมเป็น อันนี้ต่างหากคือความหมายของการปฏิบัติธรรม โยมลองตั้งจิตปฏิบัติธรรมดูว่าโยมจะเห็นกระแสจิตที่ชัดเจนมากๆเลยในปีในปีนี้เนี่ยนอกเหนือจากการตั้งจิตให้เจอผู้มีบุญมีบารมีแล้ว <coughs> ก็จะต้องฝึกจิตของเราให้ครบกระบวนการตรงนี้ด้วยนะโยมนะให้ครบ